สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดนะครับวันนี้พบกับคลิปกบยางมือใหม่นะครับพอดีน้าหนวดเองก็พยายามถ่ายทอดวิชาต่างๆที่น้าหนวดได้ทดลองทำกบยางบ้างอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกตันๆนะครับไม่รู้จะทำคลิปอะไรมองซ้ายมองขวาเอาสิ่งใกล้ๆตัวก่อนที่เรามีก่อนนะครับและที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ FC นะครับนั่นก็คืออุปกรณ์นั่นเองนะครับ วันนี้น้าหนวดพามาพบกับเจ้า split ring นะครับ split ring นะก็ ในภาษาที่เราเรียกกันส่วนใหญ่เราก็เรียก split ring นะครับแต่ว่าน้าหนวดเองก็ไม่ได้ไปหานะว่าไอ้คำว่า split ring เนี่ยมันแปลเป็นภาษาไทย ว่ายังไงช่างมันเถอะนะครับอาจจะไม่ต้องไปสนใจมากมายนะครับคือมันคือห่วงเขาเรียก ตัวห่วงที่เราจะนำไปประกอบกับ เจ้าอะไรนะ ไอตัว ลูกหมุนแล้วก็พวกใบหลิวต่างๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวน้าหนวดขออุปกรณ์เสริมก่อนนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างเล็กนะครับ split ring ที่น้าหนวดใช้ประจำเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบที่ซื้อใน ประเทศไทยนะครับที่เราเห็นกันประจำก็จะเป็นพวกนี้แหละนะครับ ก็เป็น ที่น้าหนวดบอกว่ามันเป็นสแตนเลสเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่สแตนเลส 100% หรอกนะทดสอบยังไงก็แบบนี้แหละครับเนี่ยถ้าทดสอบกับแม่เหล็กนะครับถ้าเป็นสแตนเลส 100% เนี่ยมันไม่มีทางติดแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับมันจะมีส่วนผสมด้วยนะครับส่วนผสมของเหล็กอยู่ด้วยนะครับเนี่ยก็คือเป็นที่เราใช้กันประจำนะครับในประเทศไทยที่มีขายกันมันก็จะเป็น split ring ที่เป็นลักษณะของ เส้นลวดกลมๆนะครับแล้วก็เอามาขดเป็นสปริงแล้วก็มาตัดออกเป็นระยะระยะนะครับเพื่อให้มันเป็น split ring ก็เพื่อที่จะเอาไปคล้องกับพวกลูกหมุนนะครับแล้วก็ในส่วนของใบหลิวต่างๆหรือองค์ประกอบต่างๆที่เราต้องการเอาไปเพิ่มระยะในการประกอบชุดเบ็ดนะครับตัวนี้นะตัวนี้เป็นที่น้าหนวดซื้อจากประเทศไทยที่ใช้ประจำเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าปัจจุบันน้าหนวดเริ่มเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ จะเห็นความแตกต่างไหมครับนี่นะครับมันจะเป็น split ring ที่เล็กกว่านิดนึงนะครับเบอร์เล็กกว่านิดนึงนะครับน้าหนวดชอบใช้มากเลยนะครับเบอร์เล็กกว่านิดนึงตัวเนี้ย diameter ด้านในเนี่ย 4.5 นะครับส่วนตัวเนี้ย diameter ด้านในน่าจะ 5.5 มิลนะครับเดี๋ยวน้าหนวดวัดให้ดูอีกทีนะเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าทำไมถึงชอบใช้ตัวนี้นะครับด้วย หนึ่งดูแล้วมันรู้สึกมีมาตรฐานดีนะครับเพราะว่าตัว split ring ที่น้าหนวดบอกตัวแรกเนี่ยนะครับบางทีน้าหนวด หยิบมาดูเนี่ย เล็กบ้างใหญ่บ้างมันไม่เท่ากันนะครับหมายถึงว่าโอเคมันอาจจะหลายหลอดผสมผสมกันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยน้าหนวดสั่งซื้อจากจีนนะครับก็คือ100ตัวประมาณ40กว่าบาทหรืออะไรไงเนี่ยแหละนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับมันทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ตีแบนด้วยนะครับตีแบนๆมานะครับแบบเหมือนมีแรงอัดเข้ามาเนี่ยแล้วก็ลักษณะของไอตัวห่วงมันเนี่ยนะครับมันจะเป็นเฉพาะไปเลยนะครับมันไม่ใช่แบบว่าถูกตัดมาหรือยังไงอะไรเงี้ยนะครับคือน้าหนวดก็อธิบายในภาพลักษณ์ไม่ถูกเหมือนกันวิธีการผลิตแต่ว่าดูสิครับความแตกต่างของมันนะครับปัจจุบันนั้นหนวด ถ้าเป็นเบ็ด 2O นะหนวดยังจะใช้ไอตัวรุ่นเก่าอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นเบ็ดตัวเล็กลงมา 1O หรือว่า เล็กกว่า 1O ลงมานะหนวดจะเริ่มใช้ split ring แบบนี้และแบบที่สั่งจากประเทศจีนนะครับดูหน้าตานะครับ มันจะดูมีมาตรฐานแตกต่างกันอยู่นะครับเนี่ยนะครับแน่นอนแหละมันมีมาตรฐานแตกต่างเรื่องการผลิตนะครับแต่ว่า แล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้น้าหนวดก็มาถ่ายทอดประสบการณ์แค่นั้นเองว่าปัจจุบันเราเลือกใช้แบบไหนบ้างเผื่อมีคนถามนะครับบางคนถามเหมือนกัน split ring ขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวน้าหนวดวัดให้ดูนะครับ diameter นอกนะครับของเจ้า split ring ที่ซื้อในประเทศไทยนะครับ diameter นอกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ diameter นอกเนี่ยอยู่ที่6จุดเดี๋ยวนะ6จุด6จุด6จุดเท่าไหร่วะ ดูก่อน 6.4 นะครับประมาณนะครับเนี่ย 6.4 หรือ 6.5 มิลลิเมตรเนี่ยแหละนะครับ diameter ในนะครับ diameter วงในนะครับอยู่ที่ diameter วงในอยู่ที่ ประมาณ 5 มิลลิเมตรนะครับโดยประมาณนะ ประมาณ 5 มิลลิเมตรนะครับเนี่ยนะครับ diameter ในอยู่ที่ 5 มิลลิเมตรนะครับคือที่น้าหนวดต้องเปลี่ยนมาเลือกใช้เจ้า split ring เดี๋ยววัดอันนี้ก่อนดีกว่านะครับส่วน split ring ที่ซื้อมาจาก ประเทศจีนนะครับ diameter วงนอกนะครับ diameter วงนอกเนี่ยอยู่ที่ 5 จุดเท่าไหร่ละ 5.5 นะครับ diameter นอกนะครับ 5.5 มิลลิเมตรนะครับส่วน diameter ด้านในนะครับ diameter ด้านในนะครับอยู่ที่ diameter ด้านในอยู่ที่4ประมาณ 4 มิลนะโดยประมาณนะครับ 4 มิลนะครับโดยประมาณ 4 มิลนะครับก็เล็กกว่าชัดเจนนะครับก็เล็กกว่าประมาณ 1 มิลนะครับที่ ยกตัวอย่างง่ายๆตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวนะเอาสักตัวหนึ่งนะครับ ที่ชอบเลือกใช้ split ring ตัวเนี้ยนะครับไอตัวเล็กกว่าเนี่ยเพราะว่าเวลามันประกอบกับกบยางเดี๋ยวน้าหนวดให้ดูแบบนี้ก่อนละกันนะครับ กบยางเวลาเราตัดตูดออกมาเห็นไหมครับ split ring ตัวเนี้ยมันจะช่วยให้การกระชับหมายถึงว่าเวลาเราใส่ split ring แทนลวดสแตนเลสที่เมื่อก่อนน้าหนวดใช้นะ หลายๆคนอาจจะเกิดปัญหาเวลาประกอบกับลวดสแตนเลสไปแล้วโครงเบ็ดเนี่ยมันอยู่ด้านในนะครับโอกาสที่เบ็ดมันจะพลิกเนี่ยมันจะมีนะครับแต่ว่าพอใส่ split ring เข้าไปเห็นไหมครับ ระยะของ split ring ที่มันโผล่มาเนี่ยโอเคมันจะมีระยะให้ลูกหมุนวิ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มันจะตัวมันเองกับตัว split ring มันจะไปค้ำกับตัว body ด้วยเห็นไหมเนี่ยมันค้ำกับตัว body แบบนี้มันทำให้กระชับนะครับกระชับแล้วก็เบ็ดไม่พลิกนะครับเพราะว่ามันจะอยู่กับที่แบบนี้นะครับเพราะว่าตัว split ring เนี่ยมันไปกระชับกับเนื้อยางเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ทำไมถึงน้าหนวดเลือกใช้ split ring ที่เบอร์เล็กกว่านะครับเพราะว่าเห็นไหมครับบางทีเนี่ย มันกระชับมันใหญ่จนเกินไปมันคารูตูดของ ไอ้ที่เราตัด body เนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดหาตัวที่น้าหนวดทำให้ดูนะครับเป็น split ring เล็ก ยกตัวอย่างเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับเจ้าตัวอะไรนะ ซูเปอร์เวียนะครับนี่ซูเปอร์เวียนะครับ split ring เล็กนะครับ นะ ใช่เปล่าเนาะ ใช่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 เนี่ยเป็น split ring ที่น้าหนวดซื้อมาจากจีนนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมคือระยะแล้วก็อะไรตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างลดขนาดลงมานิดนึงนะครับมันทำให้การประกอบเข้ากับชุดเบ็ดเนี่ย อันนี้ในจินตนาการของน้าหนวดนะน้าหนวดชอบมากกว่าแค่นั้นเองนะครับว่าเอ้ย5 มิลเนี่ยมันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วตัวมันเองเนี่ยมีหน้าที่แค่เอาไปคล้องกับพวกลูกหมุนใบหลิวอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับหน้าที่ของมันนะครับแล้วก็ถามว่าความแข็งแรงทนทานโอ้โหมันสุดยอดอยู่แล้วนะครับ split ring ไม่หักหรอกนะครับเผลอๆลูกหมุนพังก่อนนะครับฉะนั้นก็เลยนำมาเป็นตัวอย่างเผื่อเป็นทางเลือกให้หลายๆคนนะครับว่าที่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าจะทำกบยางนะครับจะเลือกใช้ split ring แบบไหนนะครับก็ลองเลือกดูนะเพราะว่าน้าหนวดเองก็ปัจจุบันก็มีใช้อยู่2แบบนี้แหละนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นเบ็ด 2O นะหนูก็เลือกใช้ split ring เบอร์ใหญ่นะครับเพราะว่ามันก็จะให้เข้ากับชุดเบ็ดหน่อยนะครับไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับน้าหนวดก็ยังมีตัวเล็กจิ๋วอีกนะเดี๋ยวน้าหนวดให้ดูนะแป๊บนึงนะมันเป็นตัวเล็กที่น้าหนวดเอาไว้ประกอบกับชุดเบ็ดอันนี้น่าจะเป็น diameter 3 มิลนะครับเอาไว้ประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์เล็กๆเลยอ่ะเบอร์4อ่ะเบอร์4ประกอบกับ กบยางขนาดเล็กอ่ะกบ 2.5 เซนอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นซื้อมาจากประเทศจีนเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยนะครับตัวจิ๋วเดียวนะครับก็เนี่ยไล่ไปเลยนะครับตัวนี้ซื้อจากประเทศไทยนะครับแล้วก็อีก2รุ่นด้านขวานี่ซื้อจากประเทศจีนนะครับก็เป็น split ring แบบที่มันตีเหมือนมีการ ตีให้แบนๆมาด้วยนะครับก็ถือว่าชอบนั่นเองนะครับอ่ะนะ คลิปนี้นะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ นักทำกบยางหรือนักตกปลาที่อยากจะ modify นะครับก็เป็นแนวทางถ้าอยากจะเลือกซื้อมาใช้งานกันนะครับก็ไม่ได้แพงนะครับของจากประเทศจีนนะครับน้าหนวดก็สั่งออเดอร์เข้ามาเพื่อเอามาใช้งานตอนนี้ก็เอามาทำสต็อกเหมือนกันนะครับที่จะเอามาใช้งานนะครับส่วนตัวนี้สามารถหาซื้อในประเทศไทยได้เลยนะครับแล้วก็ อาจจะหาเลือกยากนิดนึงเพราะว่า เขาส่วนใหญ่เขาก็จะขายเป็นประมาณนี้แหละ5มิลลิเมตรอะไรแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าที่น้าหนวดอยากทดลองเลือกใช้มาแล้วเนี่ยก็ประมาณ4มิลเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมแล้วนะครับแล้วก็ดูดีด้วยนะครับดูดีด้วย ลักษณะหน้าตาของมันนะครับดูดีและมีมาตรฐานดีนะครับไม่เหมือนใครด้วยแต่ว่าก็มีหลายๆเจ้าเริ่มใช้กันแล้วเหมือนกันนะน้าหนวดเห็นนะอย่างอะไรล่ะ Fishing Easy เขาใช้หรือเปล่าน่าจะเห็นนะตอนช่วงต่อจากใบหลิวอะนะครับน้าหนวดเห็นใช้อยู่นะครับตัวนี้นะครับ split ring ตัวนี้นะ โอเคนะคลิปนี้นะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ใครที่อยากทำกบยางนะครับเลือกซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวน้าหนวดก็จะพยายามหาอุปกรณ์นะครับที่น้าหนวดเลือกใช้เนี่ยนะครับเอามา ถ่ายทอดข้อมูลกันเนาะว่ามีวิธีการเลือกซื้อแบบไหนแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เริ่มด้วย split ring ก่อนแล้วกันนะครับถือว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับ วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างขออภัยด้วยวันนี้หรือว่าข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดอธิบายผิดพลาดไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะวัยรุ่นนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ split ring ไปก่อนบ๊ายบายปุ้น